สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ได้ตื่นออกทริปเช้านานแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น one day trip นะครับ เราจะไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอเพื่อนร่วมทริปของเรากันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดนัดแล้วนะครับ เรานัดกันแถวปั๊มแถวไทรน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันแล้วนะฮะ นี่วันนี้ทริปของเราครับ มาสามคันนะครับ มีรถของผมเนาะ แล้วก็ V-Strom พันนะครับ แล้วก็ Forza ของเกมนะครับ อันนี้คือเพื่อนร่วมทริปของเรานะครับ คือเกมครับถูไถไบเกอร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเจอกันอีกแล้วนะครับจากทริป
เจออีกแล้วเพิ่งเจอเมื่อเร็วๆนี้
อ่าใช่เพราะเราไปออกทริปของ Royal Enfield กันมานะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยววันนี้ไปกันอีกแล้ว
ใช่ครับ
ให้เกมนำแล้วกันทริปนี้
ได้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 
โอเค
สวัสดีครับ
ครับนี่พี่เพชรเจ้าของร้านอะไรนะพี่
พี เอ็น Bike Shop ครับผม ขายเป็นอ่ากล่องแชทนะครับกล่องท้ายมอเตอร์ไซค์แชทนะครับ
อ่า โอเค
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ได้ครับวันนี้เราเราไปเที่ยวกัน
ครับผม ใช่ ไปกาญจนบุรี
แล้วเราก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับ บอกตรงๆเลยครับว่าง่วงตลอดทั้งทางเลยครับ ก็พยายามพยายามทางตานะครับในการขับตลอดทางเลยฮะวันนี้เราจะไปกันที่น้ำตกเอราวัณเนาะซึ่งตัวผมเองเนี่ยไปจังหวัดกาญค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าโซนที่เป็นน้ำตกเอราวัณเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยไม่เคยไปเลยครับ คิดว่าน่าจะสนุกแน่ๆฮะ
ตอนนี้เรามาแวะทานข้าวกันนะครับ ตรงตลาดสดเทศบาล ตำบลเอราวัณนะครับ ก่อนขึ้นน้ำตกเนาะแล้ว
แต่ว่าแค่ถนนรถไฟเอาบุรี ถ่ายโดรนเนี่ย
ไม่มีปัญหา
สวยตรง
น่ากินหมูทอด
พี่เอารองเท้าแตะมาพร้อมเลย
เหมือนกัน
ใช่ไหม ครบ แน่ดิเกมมียูบ็อกอะ
ตอนนี้เราถึงที่น้ำตกอุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วนะครับ เสียค่าเข้า คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาเสียอีกคนละยี่สิบบาท เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปนะฮะคือเส้นทางที่จะเดินเข้าไปนะฮะ ต้องเดินเข้าไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เพื่อที่จะถึงชั้นสี่ ชั้นเจ็ดนี่จะประมาณสองกิโล ตอนนี้เราเข้ามาที่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ห้าร้อยเมตรไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็ฝนเพิ่งตกเนาะ น้ำเนี่ยเยอะมากๆเลย ดูด้านหลัง น้ำใสมาก น่าเล่นมากเลย ใสแบบว่าเห็นปลาเลยนะครับ เราคิดว่าจะเล่นน้ำนะ แล้วก็เปลี่ยนเกงมาแล้ว นี้เราจะเล่นน้ำกันนะครับ น้ำน่าเล่นมาก แล้วก็จะเป็นทางชันอย่างนี้นะครับ ทางขึ้นไปชั้นสี่
วันนี้ นิดเดียวพี่มีแค่อันนี้
แทบตายนะครับ ไม่ได้เดินขึ้นเขานานมาก บวกกับแมสที่ใส่นะ ทำให้หายใจลำบากมากเลย ครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นห้าแล้วนะครับเดินมาค่อนข้างสะดวกมากๆแล้วนะครับเพราะว่าพื้นตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นไม้แล้วนะครับแล้วก็ระหว่างทางเดินที่เดินมาเนี่ยเป็นพื้นปูนแล้วนะใครอยากขึ้นมาชั้นเจ็ดเนี่ยคือแบบเดินง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ
ไปพิชิตอยู่ต้องไปถ่าย
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปพิชิตชั้นเจ็ดกันให้ได้นะครับ
ต้องไปถ่าย มา
นี่ครับ เป็นทางเดินไม้แล้วนะครับ ชิวๆเรื่อยๆขึ้นมาครับ เนี่ยพอหมดชั้นที่ห้าทางเดินก็จะเริ่มเป็นเดินบนหินแล้วนะครับเป็นพื้นแบบธรรมชาติแล้วนะก็คิดว่าทางที่เขาสร้างไว้ให้นะครับน่าจะมีถึงแค่ชั้นห้าเนาะ เป็นทางดินแล้วนะครับตอนนี้ จะให้เพื่อนๆดูด้านหลัง ทางชันมาแล้ว คือไม่ได้เดินป่านานมากนะครับถ้าเจอฟีลลิ่งนี้ก็แอบเหนื่อยแบบเมื่อยเหมือนกันแต่ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวเราจะไปพิชิตชั้นเจ็ดกันนะฮะเพื่อนๆเราต้องทำให้ได้นะครับอีกไม่ไกลครับอีกไม่กี่ ร้อยเมตรนะครับก็จะถึงชั้นเจ็ดนะฮะ ทุกคนครับเราถึงชั้นหกแล้ว ชั้นหกแล้วนะครับอีกนิดเดียว เราก็จะถึงชั้นเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้คือแบบด้านหลังนี่คือสวยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนเนี่ยก็คือน้ำนี่น่าเล่นไปหมดเลยนะเดินสนุกอยู่ครับก็คือมีจังหวะให้เราได้ปีนเขาบ้างอะไรเงี้ยเพื่อนๆอยากได้บรรยากาศปีนเขาเดินเขาก็ มีช่วงให้เรา เหนื่อยอยู่บ้างนะครับก็เดี๋ยวนี่ให้ดู
เดี๋ยวนี้เอ่อเอราวัณมีสะพานไม้แล้วนะครับ เที่ยวมากลางกลางเลยเนี่ย เย็นน่ะ
เฮ้ยมีแมงมุมด้วย ไปดูแมงมุม
นี่น้ำน้ำดีว่ะ
เตรียมดูแมงมุม
ไหน ทีหลังถ้าจะมาโปรดเอาห่วงยางมาด้วย
นี่บันไดเก่าแล้วครับทุกคน
เราไม่เอาออกด้วยนะ ให้เห็นนะ
ตอนนี้เป็นอย่างนี้ละ
ขอให้ไก่คุณ
นี่ครับเราถึงแล้ว เติมเติมคุณคือผู้พิชิตนะครับถึงแล้วนะครับชั้นเจ็ด
ลมเย็นมากอ่ะ
ว้าสวยมาก หลังจากที่เราเดินมาตั้งนานนะครับ
นะครับ
เป็นไงบ้างครับชั้นเจ็ด
สวยไม่เหนื่อยมากเพราะว่ารู้สึกว่าทางเดินเดินง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
เออ
ตายได้ชั้นสี่แล้วครับ
สวยไหมครับวิวเป็นไงบ้าง
สุดยอดมาก
ว้าว
สุดยอด
เริ่มสวยงามมากดูดิอลังการมากครับเพื่อนๆ
และเราก็เดินทางกันไปต่อที่อีกจุดหมายหนึ่งนะครับ สรุปแล้วเมื่อกี้ที่น้ำตกเอราวัณเนี่ยเราไม่ได้เล่นน้ำกันนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ทราบนะครับว่าเราต้องเช่าชูชีพเนี่ยขึ้นไปด้วยนะครับทำให้ไม่สามารถลงน้ำได้เลยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ลงนะครับ และเพื่อนๆที่จะไปก็เช่าชูชีพให้เรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่ไร่ย่าแย้มนะครับ ทางเข้าเนี่ยจะเป็นทางดินอย่างนี้เลยนะฮะลุยๆหน่อย adventure นะครับ พอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับวิวที่น่าทึ่งมากๆครับ
หลังจากที่เราเสร็จภารกิจจากน้ำตกนะครับ นี่เราก็มากันอีกที่หนึ่งคือแบบว่าวิวสวยมาก อยากให้ทุกคนดูนะครับตา เราอยู่กันที่ไร่ย่าแย้มนะครับ คือเลยมาจากน้ำตกนิดนึงนะครับสิบกิโลนะครับ เราก็จะเจอกับวิวที่อยู่ด้านบนเขื่อนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นวิวแบบทั่วเลยนะครับโหข้างหลังนี่แบบเหมือนเกาะ ในทะเลเลยนะครับ ไม่คิดว่า จะมีมุมมีวิวอย่างนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยเนาะอลังการมากๆ นี่เดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวกันชิวๆนะครับ เมื่อกี้เราซื้อข้าวร้านป้าร้านเดิมเราก็จะมานั่งกินชิวๆดูวิว
หมูกรอบบิน หมูกรอบบินตะเทือนจัดลองด้วย
<laughs> นี่ นี่คือวิวของเราที่เราจะนั่งกินข้าวนะครับ ยอด ดูผลงานของคุณเกมนะครับ
เมื่อกี้พาสิ่งไปหน่อย
ก็
เรียบร้อยเลย
<laughs> ลุยทางฝุ่น
ผีลุยฟังฝุ่นนะ หมูกรอบกระเจิงนะฮะ
<laughs>
ต้องกินคาถุงไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส
เหลือ
ก็เลยเดี๋ยวเรารับผิดชอบเองเพราะเราเป็นคนขับนะ
เหลือข้าวไข่ดาว อ๋อโอเค
อันอื่นอันอื่นอันอื่นเรียบร้อยดีนะฮะอันนี้ก็เรียบร้อยดีของมีของเราอย่างเดียวที่กระเด็นออกมาดูดิเนี่ย
โอเค
ชิ้นเบ้อเร่อเลยเห็นไหม
กินได้นะไงหลุมแค่ชิ้นเดียวเอง
กินได้ใช่ใช่ไม่มีปัญหา
<laughs>
เอาวิวดีวิวดีให้อภัย
นี่เรากินแบบสวยงาม
แต่ผมไม่แน่ใจ
ที่ไร่ย่าแย้มมีน้ำตกด้วยนะครับ จะเป็นน้ำตกที่ลงไปตรงหน้าผาเลยนะ นี่เห็นไหมมันเป็นน้ำตกอย่างนี้เลยครับ น้ำตกแบบน้ำตกจริงจังอะ แล้วก็เป็นวิวอย่างนี้ จุดสุดท้ายที่เรามาแวะกันแล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของทริปนี้นะฮะสวยงามมาก เป็นอีกทริปหนึ่งครับที่สนุกสนานมากๆเลยนะวันนี้อย่าลืมติดตาม 9NERR ด้วยนะครับจะพยายามออกไปเที่ยวบ่อยๆให้เพื่อนๆดูกันนะ
สนุกสนุกสนุก
เดี๋ยวเข้าไปติดตาม ช่องถูไถไบเกอร์ด้วยนะครับนี่ขึ้นไว้ให้นะแล้วก็ลาทุกคนไปกับบรรยากาศสวยๆแสงเย็นแบบนี้นะฮะ
ครับ
ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม